เครื่องซักผ้าขึ้นเครื่องหมาย OE ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มารับชมคลิปอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้กับเครื่องซักผ้า LG ขึ้นเครื่องหมาย OE ที่หน้าปัด control นะครับ เครื่องนี้ ถ้าดูตาม รหัส โค้ดที่เขาบอก ที่เขาแจ้งมานะครับ ก็คืออาการน้ำไม่ออกน้ำไม่ถ่าย ทางด้านน้ำออกขัดข้องอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเอาภาคปฏิบัติ มาบอกเพื่อนๆนะครับว่า สิ่งดังกล่าว มันไม่ได้เป็นดังนั้นนะครับ ตรวจเช็คดูแล้วทางน้ำออก การระบายน้ำอะไรต่างๆของเครื่องก็ปกติอยู่นะครับ แล้วก็คลิปนี้สั้นๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับ ตัวเสียก็คือ pressure น้ำครับ pressure วัดระดับน้ำ นะครับ เป็นตัวเสีย ซึ่งในรูปก็ผมได้ เปลี่ยน pressure ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าอาการมันก็ หายเป็นปลิดทิ้งครับ นำมาบอกเพื่อนๆจากประสบการณ์จริงครับ